เดินทางมาถึงคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับนะลัคนาราศีตุลเนี่ยตำแหน่งของดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัตตนิแปลว่าอะไรผู้ค้านะครับหุ้นส่วนนะครับและที่สำคัญครับปัตตนิแปลว่าความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาราศีตุลนะครับแหมเสน่ห์แรงร้อนแรงเจอคู่เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับเจอคู่ที่แบบมีเสน่ห์ดึงดูดคนลัคนาราศีตุลเป็นอย่างยิ่งแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุลคุณเองจะต้องระมัดระวังนะฮะคนที่เขาอ่าเข้ามานะครับแล้วเขายังแบบยังไม่จบกับคนเก่ายังเคลียร์กันอยู่นะอยู่ในระหว่างเคลียร์ยังคาราคาซังนะครับอาจจะเจอพวกไก่แก่แม่ปลาช่อนคนที่มีเจ้าของแล้วนี่อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่สิ่งที่ทำธุรกิจหรือว่าทำงานมันจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับแหมแล้วก็ได้รับพลังใจจากเรื่องของความรักมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลนะครับอาจจะมีโอกาสดีๆครับแล้วก็ทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่าก็จะดีนะครับทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆบริวารหรืออะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะคิดทำในช่วงปีนี้นะครับขอให้ตั้งใจเพราะว่าดวงลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชครวยลูกเดียวเหมือนกันนะครับ มาถึงครับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤศจิกครับดาวราหูยกย้ายครั้งนี้ครับเหมือนกับภูเขาออกจากอกเลยนะครับเพราะว่าดาวราหูเล็งรักถึงแม้จะได้กีตาเกณฑ์ก็ตามนะครับแต่ก็มีความอึดอัดวุ่นวายใจเพราะเป็นดาวพระราหูนะครับแต่การย้ายครั้งนี้ครับนั่นหมายความว่าลัคนาราศีพฤศจิกอาจจะเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยปัญหาของงานจะจุกจิกมากขึ้นแต่จุกจิกแล้วแก้ไขปัญหาแล้วจะได้เงินได้ทรัพย์นะครับและในปีนี้ครับมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือรีโนเวทบ้านต่อเติมบ้านนะครับซื้อบ้านมือสองมาทำนะครับได้ทรัพย์ใหม่นะฮะแล้วก็อาจจะต้องเสียทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมยวดยานพาหนะเพราะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤศจิกครับดวงอาจจะเสียเงินแต่เป็นแรงกระตุ้นนะครับถ้าคุณทำเรื่องของการกู้ยืมยืมเงินซื้อบ้านซื้อรถจะเป็นแรงผลักดันให้ชาวลัคนาราศีพฤศจิกเนี่ยมีกำลังมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤศจิกครับมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับงานเหนื่อยหน่อยนะครับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤศจิกต้องระมัดระวังก็คือการมีปัญหากับคนในบ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับอาจจะคุยกันคนละภาษาคุยกันผิดหูนะครับดวงลัคนาพฤศจิกอยู่ในบ้านไม่ได้เจอผู้ใหญ่ก็ต้องฟังอย่างเดียวนะครับไปโต้เถียงโต้แย้งไม่ใช่เรื่องดีนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤศจิกเดินทางไปนั่นนู่นนี่จรไปจรมาจะได้เงินรวยลูกเดียวนะครับ เดินทางมาถึงชาวลัคนาราศีธนูครับดาวราหูยกย้ายแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีมีเรื่องให้ชื่นใจสุขสมหวังครับเพราะว่าธนูเนี่ยจะรวยมากจะปังมากจะมีเงินก้อนโตมีโอกาสซื้อบ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาจนสามารถซื้อบ้านซื้อรถแบบเงินสดได้เลยอ่ะคุณคิดดูซิว่าธนูไม่ปังไหวเหรอเพราะฉะนั้นธนูครับทำอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจเริ่มต้นนะครับใครที่ทำงานประจำแล้วอยากจะมาทำอะไรใหม่ๆในชีวิตอยากจะมาเริ่มค้าขายนั่นนู่นนี่ขอให้ทำเลยครับเพราะว่าดวงกำลังมา เงินกำลังมาทรัพย์กำลังเข้านะครับเป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับจะรับทรัพย์มีความสุขสำราญกายสำราญใจนะฮะเบิกบานกายเบิกบานใจมีโอกาสรับทรัพย์รวยลูกเดียวนะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองครับขอให้สำเร็จสมหวังนะครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะจ๊ะ